เรามาลุยกันต่อดีกว่าสิบคนสุดท้ายเขาจะอยู่กับคุณตลอดรอดฝั่งหรือเปล่ามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นนะครับและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับ
ถ้าเกิดว่าจะมาคบกับวิทย์วิทย์ก็อยากแนะนำให้อีกคนหนึ่งที่ต้องรู้จักเขาก็คือพี่สาวของวิทย์เองครับ คนนี้
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแนทนะคะเป็นพี่สาวของวิทย์ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยจะมีสี่พี่น้องคือพี่สาวสามคนแล้วผมเป็นคนเดียวผู้ชายในบ้านเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนที่เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยมากเพราะว่าพี่สาวเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมีแต่ผู้หญิงอะค่ะคือนิสัยก็แบบเหมือนผู้หญิงเลยเรียบร้อยทำงานบ้านได้หมดทุกอย่างอย่างที่ผ่านมาคือที่วิทย์เขาเคยทำให้แฟนเก่าคือทำทุกอย่างเลยซักผ้ากวาดบ้านถูบ้าน แล้วก็รีดผ้าคือพร้อมเลยคุณพร้อมที่จะแบบเป็นเจ้าหญิงอะเออ
คนเก่าเขาจะทำงานแบบช่วงเช้าใช่ไหมครับประมาณเจ็ดโมงหกโมงครึ่งเขาจะออกแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องตื่นก่อนหกโมงก็คือประมาณตีห้าครึ่งหรือเงี้ยเพื่อเตรียมอาหารไปให้เขากินข้าวก่อนที่เขาจะไปทำงาน อยากให้ทำอะไรให้กินผมทำให้เลยอะไรเงี้ยทำดีขนาดนี้เขายังทิ้งเลยมีคนเดียวที่ไม่ทิ้งอ่ะคือพี่ผม
ก็คือเล่าให้ให้แนทฟังหมด
ทุกเรื่องทุกเรื่องใช่ค่ะ
ใช่ใช่จะเล่าทุกเรื่องเหมือนกับเขาเป็นกล้องวงจรปิด แม้กระทั่งเราจะมีความทุกข์หรือความสุขผมก็ต้องโทรหาเขาตลอด
ถ้ามีปัญหากับแฟนก็จะโทรหาพี่ก่อนแล้วก็เราก็จะให้ว่าเออต้องใจเย็นๆนะ
โทรหาก่อน
ต้องคุยกันดีๆ แล้วก็หาเหตุผลในการคุยกัน mindset ของเราก็คือแบบว่าน้องชอบใครเราชอบด้วย น้องรักใครเรารักด้วย
ผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านเนาะเราไม่เคยเล่นกับผู้ชายเลยอะไรเงี้ยเล่นแต่กับพี่สาวอย่างเงี้ยโดดยาง บากเก็บ
บางทีวิทย์ก็ติดนิสัยผู้หญิงค่ะ เช่นอ่าแฟนรีดผ้า แบบมันจะไหม้หรือเปล่าอะไรคือเปิดไฟแรงมากกลัวไหม้กลัวแบบไฟช็อตอะไรเงี้ยเออไม่ต้องเออใช่ค่ะ
กลัวไง แบบไม่ต้องทำเดี๋ยวฉันทำเอง ไม่ค่อยบ่นพี่แต่สมมติจะเป็นขี้ห่วงมากกว่าคือแฟนเราแต่งตัวโป๊มากไม่ได้ไปข้างนอกผมไม่เคยใส่ขาสั้นเลยนี่ถามคนนี้เลยผมไม่เคยใส่เลยขาสั้นใส่ใส่แต่กางเกงยีนขายาวเสื้อยืดอย่างเงี้ยใช่ถ้าอย่างที่ผมไปทะเลใช่ไหมผมก็จะใส่ขายาวแล้วก็เสื้อยืดอย่างถอดเสื้อผมก็ไม่ถอดเพราะผมกลัวกลัวดำ
ไปตลาดก็เออกางเกงขายาวสแล็ก
อ่ะแฟนก็คือไปบิกินี่ที่ทะเลไม่ได้เลยดิ
ได้เนาะ
ไปได้แต่ก็ต้องเตือนเตือนหน่อยว่าเอออย่าแบบเกินไปคือถ่ายถ่ายรูปเฉยๆแล้วถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็โอเคเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเหมือนเดิม
ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะ อย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ ช่วยเอ็นดูน้องชายหนูหน่อยค่ะ เพราะว่านางโดนทิ้งบ่อยมาก ทำดีขนาดนี้ยังโดนทิ้ง สาวๆก็เอ็นดูน้องหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละ ผมสนใจที่พี่นัทบอกในตอนท้ายว่าทำดีขนาดนี้เนี่ยโดนทิ้งบ่อยมาก
ครับ
ทำไมหนุ่มโสดทำไมผู้หญิงทิ้งคุณบ่อยอย่างเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่เหตุผลอะไรที่เขาให้คุณเวลาแยกจากคุณ
ส่วนมากเหตุผลที่ต้องเลิกกันน่าจะ มืออื่นๆมากกว่า
มืออื่น มือไหนคะ
มีคนอื่น
สองสามอย่างเงี้ยใช่ครับ
มีคนอื่นอ๋อ
อ๋อ
เขาใช่ไหมไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่ผมแน่นอน
อ๋
ล่าสุดก็เจ็บหนักอยู่
อ เจ็บหนักอยู่อ๋อ
อ๋อสาวก็ไปมีคนอื่นแล้วก็หนุ่มโสดคนนี้เป็นคนที่ไม่โชว์เนื้อโชว์ตัวเลยนะกางเกงขาสั้นยังไม่ใส่เลย จำไอ้ตาล่ำบึกได้ไหม
อืม
ล่ำบึกอ่ะไอ้นั่นก็โชว์ไม่หยุดอ่ะ
ที่ใส่เกงในตัวเดียว
ใส่กางเกงในโชว์ห่อข้าวอ่ะนั่นก็โชว์โชว์ฉ่ำโชว์ฉ่ำ
ไม่แต่ว่าเขาเป็นเทรนเนอร์ก็เป็นธรรมดาที่เขาต้องโชว์ body
อันนี้ก็ไม่โชว์เนื้อโชว์ตัวเลย
นี่ก็ปิดเกิน
แล้วก็ขี้หวงแฟน
ครับ
พี่แนทบอกเลยว่ามีแฟนเป็นหนุ่มโสดคนนี้อย่างกับเจ้าหญิงอ่ะ
ใช่ใช่
งานบ้านเนี่ยรับจบให้เลย
ใช่ครับ
โยนเสื้อเลยเธอซักตัวเออ
แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็เป็นได้เพราะว่าผมสามารถทำแทนได้
กะ
อ่ะ
ว้า
จริงๆวันนี้เนี่ยพี่แนทมาดูอยู่ด้วยนะมาให้กำลังใจด้วยเดี๋ยวยังไงพี่แนทถ้าได้ยินเสียงผมเนี่ยรอเจอน้องสะใภ้เลยนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
เจ้า
คุณเป็นผู้ชายคนเดียวในหมู่สี่พี่น้อง
ใช่ครับผมผู้ชายคนเดียวเลย
และเด็กๆแล้วถ้ากิจกรรม action เลยฮะแบบ แบบผู้ชายแบบ
เขาบอกคุณไม่เล่นกับผู้ชายเลยเหรอ
ตีตีต่อยอ่ะ ไม่มีเหรอฮะ
ไม่ค่อยมีครับตอนเด็กผมเอาแบบตรงๆเลยคือไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนผู้ชายอ่ะเพราะว่าส่วนมากก็เล่นกันเองสี่คนพี่น้องเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะ
แล้วไปมหาลัยคุณไม่มีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชาย
มีน้อยครับแต่ส่วนมากจะอยู่กับพวกเพื่อนกระเทยมากกว่า
อ๋
ใช่
แต่ตอนโตมัน
อ
act แล้วไงตอนเด็กมันไม่มันต้องได้ดื้ออ่ะ มันต้องได้ดื้อมันต้องได้ฟันดาบมันต้องได้ต่อยกันมันต้องได้เล่นไม้ขีด
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
มันต้องรังแกสัตว์มันต้องวาดผนังขโมยของ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้น่าจะเป็นของน้ำนะครับ
ปกป้องก็ไม่เป็นแบบนั้น
จริงเหรอ
ทำกับข้าวแล้วก็ไม่เล่นอะไรที่รุนแรง
อุ้ยเสียอนาคต อย่างนี้เด็กเสียอนาคต
แต่ไม่รู้จะทำไงอ่ะ
แอบสูบบุหรี่เปล่าล่ะต้องแอบสูบบุหรี่
มันหกขวบแอบสูบบุหรี่อะไรอ่ะ
อ๋ออาจจะยังใช้ไฟแช็กไม่เป็นคุณก็ไม่ได้ดื้อเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเลย
ไม่ไม่นี่ครับผมเรียบร้อยครับ
เคยมีคนทักคุณไหมว่าคุณดูแบบไม่ค่อยเหมือนผู้ชายเลย
โอเค
เยอะครับเยอะเยอะ
อืม
อาจจะเป็นด้วยหน้าตาแล้วก็นิสัย
อืม
เพราะนิสัยจะเป็นคือเกือบเหมือนผู้หญิงเลยก็ได้
ไอ้เหมือนผู้หญิงเนี่ยมันมีความงี่เง่าขี้บ่นของผู้หญิงเข้าไปในตัวคุณไหมขี้เง่า
มีมีมี
ขี้บ่นขี้หึงขี้งอน
อาคิบน ใช่เป็นคนเรียบร้อยไงครับก็ต้องบ่นนิดนึงถ้าเก็บไม่เป็นที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แฟนคือทำเละเทะได้เบอร์ไหน
ก็
ก็ทาแป้งแป้งมันจะหกละหวีผมผมร่วง
ก็ไม่เป็นไรก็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 อาจจะเตือนได้แล้วก็สุดท้ายเตือนยังไงเราก็ต้องเป็นคนเก็บอยู่ดีเพราะเขาไม่เก็บเราก็ต้องมาเก็บให้เขาอยู่ดี
แต่เมื่อกี้แฟนตื่นมาทำงานแปดเก้าโมง
ใช่ผมต้องตื่นก่อน
หนุ่มโสดตื่นมาทำกับข้าวก่อนนะครับ ตื่นมาทำกับข้าวก่อน
ใช่
ไอ้น่ารักเนี่ย
อืม
มันมีมันมี moment ไอ้น่ารักอะ แต่มันติดแบบทำไมอะไปทะเลมันใส่บิกินี่ไม่ได้หรอ
ใส่ได้ครับใส่ได้แต่ว่าก็ให้มันดูแบบเหมาะสมหน่อย
แต่ก็โดนทิ้งอยู่ล่ำไปอ่ะ
น่าจะน่าจะเป็นเรื่องนี้ด้วยแหละมั้ง
โดนทิ้งอยู่ล่ำไป อ๋อ
ใช่เพราะว่าผู้หญิงบางคนจะรู้สึกว่า
คาดว่า
มันเหมือน ล้ำเส้นในเรื่องแต่งตัว
หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าคุณ nice ไปหน่อยมันก็เลยดูแบบ คือ ผู้หญิงแต่ละช่วงแต่ละยุคมันก็จะชอบผู้ชายแหมเหมารวมไม่ได้จริงๆเพราะมันอาจจะไปเจอคนที่มันไม่
อืม
ครับ
ได้ชอบแนวแบบ nice guy แบบนี้ก็ได้ เอาละสาวๆทั้งสิบคนครับ แปลว่าคุณไม่ต้องรีดผ้าซักผ้าถูบ้านล้างจานทำกับข้าวอีกเลยนะผมบอกแบบนี้
ทานข้าวเสร็จอย่างเงี้ย
อ่า
เธอ
อันนี้อันนี้เกินไป
ขึ้นไปเหรอ
ฮะ
นั่งแบบนั่งกับพื้นนั่งกับพื้นแล้วเดินไม่ระวังเตะจานอุ๊ยเธอ
อ๋อ อ๋อโอเค เอาล่ะคุยได้รับการดูแลอย่างพรีเมียมจากผู้ชายคนนี้เลยนะฮะ ตัดสินใจครั้งสุดท้ายนะครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ เฮ้ย
เกือบ
โอ้โหย ถ้าทรงอย่างนี้แล้วแบ็คเอาตายแล้ว
โอ้ดราม่าแน่ดราม่าแน่ๆแต่ที่แน่ๆตอนนี้คุณไม่แบล็คเอาท์ครับดับไปยี่สิบเจ็ดคนเหลือสามคนสุดท้ายฮะ โอ้ ว้าวโอเค ผมคุยกับคนปิดไฟก่อนดีกว่า ออย สาวเหนือ สาวเหนือไปแล้วหนึ่งทำไมอะออยจะได้น้องปิดไฟ้เนี่ยยัง
โอ พี่สาวพี่สาวนี่คือแบบนี่ก็มีพี่สาวเหมือนกันพี่สาวหนึ่งคนความย่อยหนึ่งพี่สาวสาม <laughs> ความย่อยของสาม
แปลว่ามีพี่สาวสามคนนี่เจ็บหัวแน่นอน
ย่อยย่อยขนาด
ย่อยแน่นอน
ขนาดต่อเกาเป็นไม่ยิงก็ย่อยแล้วพี่สาวน้องนี่ย่อยย่อยแล้วก็นี่ก็แบบ
คือมันหมายถึงมันมีความแบบจงจุกจิก
เยอะลุงลังลุงลัง
อืม
ลุงลังแน่นอนโอเค
ความผู้หญิง
อืม
เดาทรงว่าลุงลังแน่นอน
อ่ะเขาอาจจะดีแต่แบบว่าเราก็หูมันไม่ยิงมันเป็นอย่างใดอ่ะแม่ไอ้อะ
ชะนีชะนีมันมีความชะนี
แม่นนี่ขนาดมีพี่สาวตัวเก่ายังแบบ
ลุงลัง
แตงกวา
เออพี่
ดับไฟ
นะ เขาเหมือนกระดาษแผ่นสีขาวแล้วหนูเป็นเหมือนจุดสีดำ
อ๋อ
คือเขาดีดีหมดเลยคือแบบไม่มีอะไรที่แบบ
อืม
แต่หนู คือหนูชอบแต่งตัวแซ่บๆชอบความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วหนูก็ไม่
ดีจังเลยอืม
แล้วหนูก็เลยแบบไม่อยากให้เขาแบบว่า มากังวลเรื่องนี้อาจจะเกิดการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันได้ให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าดีกว่า
อ่า อ๋อ เผื่อเราไปทะเลแล้วเราอยากจะออกอิทธิฤทธิ์เราอยากจะแซบอะไรบ้างอะไรบ้างที่อยากมีปากเสียง
เราอาจจะอยากใส่แค่หมวกกับรองเท้าทูพีซ
ก็น้อยไปนะ มาดูสาวเหนือปลอมบ้าง
เออ
จะได้น้องจะได้ปิดไฟกันเจ้า
ก็อาจจะมีการแสดงอิทธิฤทธิ์เนอะ
อืม
อิทธิฤทธิ์ระหว่างพี่สาวทั้งซีกับน้อง
อืม
ว่าใครจะ
ผมว่าออกตอนนี้ออกมอนพระประแดงแล้วฮะไม่
เกิด <laughs> มันจะมันจะเกิด
ไม่น่าเหนือ
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ระหว่างพี่สาวแล้วก็พี่สาวคนนี้
อ๋อ
<laughs> มันจะแบบ
คล้ายๆออย
โอ้เพราะว่านี่เคยเคยมีแฟนอ๋อ
คือผู้หญิงมันจะมีความไม่ลงกันอะไรบางอย่าง
มันจะมีพลังงานบางอย่าง
ผู้หญิงจะเป็นเพศที่ detail
ใช่
อ่าแล้วถ้ามีน้องชายคนเดียวเขาก็จะแบบ detail
ใช่แล้วนี่เป็นน้องชายคนเล็กด้วยมันจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัว
อ่า
เป็นพลังงานแฝง
แล้วยิ่งเป็นคนอย่างเราด้วยแล้ว
และยิ่งเป็นเราด้วยดีมาจากไหน พลังงานแฝงนั้นมัน
<laughs> บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน
อยู่แล้ว
บันเทิงในสามวันเจ็ดวันแน่นอน
จักรวาลแตก
อ่า โอเคกอยคุณดับไฟอ่ะ
คือเรื่องที่เขาบอกเรื่องการแต่งตัวหนูเป็นคนชอบใส่กางเกงขาสั้นอาจจะไม่ได้โป๊แต่ว่าแบบคือเราชอบใส่แล้วก็เรื่องไปทะเลอ่ะคือแน่นอนก็ต้องใส่บิกินี่อยู่แล้วหนูห้ามพี่ไม่ได้หรอกลูก
อืม หนูห้ามพี่ไม่ได้หรอกลูกโอเค โอเค เอาละ ไหนมีคนที่ปิดไฟไปบ้างอาไมกิดับไฟไปแล้ว
จริงหนูชอบเขาหมดเลยนะนะแต่แต่ว่าแบบเขาเวลาเขามีปัญหากับแฟนเขาไปอ้อนพี่สาวมันแบบมันก็ยังดูมีความเป็นเด็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หนูชอบคนโตๆหน่อย
อ๋อคือถ้ามีความอ้อนพี่มันก็ดูเบบีไปหน่อย
เออมาอ้อนมาอ้อนหนูก็ได้
อ๋อโอเค
เออปิดไฟไปแล้วลืมลืมลืม
เคที่ ดับไฟ
ติดเรื่องเดียวอ่ะที่บอกว่าแบบว่านิสัยแบบเหมือนโดยรวมเหมือนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่คือจริงๆเป็นคนนิสัยแมนนะแต่ว่าเหมือนเคยคุยกับคนที่แบบนิสัยมีความเป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่รอด
อ๋อโอเคเอาละ มา สามคนสุดท้ายยังอยู่ตรงนี้ครับมิกเซอร์
ค่ะ
คุณตัดสินใจลุยผู้ชายคนนี้
โอ้หน้าแบบสเปคหนูเลยแล้วอีกอย่างคือทำงานบ้านแล้วหนูอ่ะไม่ชอบทำงานบ้านหนูชอบทำงานนอกบ้าน
เอาวะอย่างน้อยประหยัดค่าแม่บ้านแล้ววะ
หนูก็แบบ นี่ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ
เราเป็นคนชอบทำงานนอกบ้านอยู่แล้วถ้ามีผู้ชายที่รักการทำงานบ้านและดูแลอย่างดีนี่มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ
ไอสึ สาวที่พบหน้าผู้ชายเพียงแรกเห็นแล้ว จริงขอให้ทีมงานเพลย์ภาพมาเลยเดี๋ยวตอนออกอากาศคุณจะเห็นอาการเอง คุณยืนยันด้วยการเปิดไฟถึงรอบนี้เลย
ก็เขาน่ารักดีค่ะก็ตรงสเปคทุกอย่าง type vibe ทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่หนูกังวลมีอยู่สิ่งหนึ่ง
อืม อืม ครับ
คือหนูค่อนข้างที่จะแบบ แมน มากในเรื่องของคล้ายๆแบบ หนูเป็นผู้หญิงลุยๆอะค่ะเช่นขับมอไซค์เอยเล่นกีฬาทุกอย่าง
อืม อืม
ใช่แล้วแต่ด้วยความที่เขาแบบเหมือน
นุ่มนิ่ม
ใช่นุ่มนิ่มอะไรเงี้ยหนูกังวล
อ๋อ ก็อาจจะกลัวความห้าวของเรา
ใช่
นี่คือขับมอเตอร์ไซค์ยกล้อหน้าด้วยเหรอฮะ
อ๋อเคยค่ะ
ยกล้อหน้าด้วย ยกล้อหน้าด้วยครับ เว สาวเหนือคนเดียวที่ยังเหลือเล็ดรอดมาอยู่
เวชอบป้าจ่ายแบบนุ่มนิ่มน่าฮักเรียบร้อยมันดูแบบน่าทะนุถนอมน่าเอ็นดู
อืม
อืม
นี่ก็แม่นเลย
แม่นเลยเจ้า
เอาแล้ว
แล้วเวดูคล้ายพี่สาวเขาด้วยนะ
เหรอคะ
ทรงทรงเออ
เออว่า
แสดงว่าเข้ากับพี่สาวเขาได้ใช่ไหมคะ
เขามีปี้สามคนนะเขามีปี้สาวสามคนเขากลัวว่าปี้เขาปี้เขาจะไม่ย่อยกับเขาอีกอะ
ก็ปีเปิ้นบอกว่าถ้าน้องเปิ้นฮักไข่เปิ้นก็จะฮักตัวเอง
โอ้ไปแต่ไม่ไงจะอู้จะนั่น
ว่าแต่
มาแตะมาแตะจุจุ
แบบแต่
จู
จุ
แต่
เออ
สักกรรมก็จะย่อยกันปิ๊กป๊อกปิ๊กแป๊กกัน
เออ
เอาละครับหนุ่มโสด เราเหลือสาวโสดสามคนครับ
ครับผม
แต่โดยกติกาคุณจะต้องคัดให้เหลือสองคนสุดท้ายก่อนดับไฟหนึ่งคน และที่เหลือเราเข้ามาว่ากันเชิญครับ